มาพูดเล่นนะ
ในใจเราก็คิดถึงอูนเลย เรานึกถึง Home to My Heart เป็นโปรเจกต์ที่อยากทำด้วยกันคิดไว้ต้องนานแล้วว่า ถ้าวันหนึ่งเราได้ทำอะไรด้วยกันนะภาพจะออกมาเป็นยังไงแน่นอนอาจจะ
เราสามารถน้ำตาคลอในกล้องได้เลยปะคะ
เชื่อว่า Poem เป็นแบรนด์ในฝันของสาวๆ หลายๆ คนนะคะ แล้วก็ครั้งแรกที่อุ่นได้มีโอกาสใส่ Poem คือวันแต่งงานเนาะ วันที่เข้าไปวัดตัวเนี่ยอุ่นตากฝนเข้าไปเป็นลูกหมาเลยนะคะโทรมมาก แต่ว่าทุกคนในร้านก็น่ารักมากจนแบบเราใส่ Poem มาเรื่อยๆ เพราะเราชอบ pattern เขาที่มันไม่มีใครเหมือน หลายคนอาจจะเคยได้ยินพี่ชอนพูดว่า Poem เนี่ยมันมีความ timeless ใส่เมื่อไหร่มันก็ยังสวยอยู่ ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ค่ะ อุ่นหยิบชิ้น Poem ขึ้นมาใส่ซ้ำบ่อยมากๆ บางตัวนี่อายุเกือบ 10 ปีแล้วก็ยังใส่อยู่เลย แต่นอกจากเสื้อผ้าแล้วสิ่งที่ทำให้หลงรัก Poem จริงๆ ก็คือทัศนคติของพี่ชอนแล้วก็การทำงานค่ะ Poem เริ่มให้ความสำคัญกับความหลากหลายบนเวทีแฟชั่นถึงแม้ Poem จะเป็นความ glam แต่ว่ามันก็เป็นความ glam ที่มีมิติของความเป็นมนุษย์อยู่สูงมากรู้สึกว่างานของพี่ชอนมันสื่อสารอะไรบางอย่างที่แบรนด์อื่นไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะหลังจากเป็นลูกค้าไปประมาณ 5 ปีนะคะพอวันหนึ่งอุ่นเปิดแบรนด์ Moleculogy ที่มันเกี่ยวกับความงามอุ่นรู้สึกว่าความงามที่อุ่นชอบอ่ะก็คือความงามในภาษาของ Poem พอแบบตัดสินใจลองติดต่อพี่ชอนว่าลองร่วมงานกันไหมเฮ้ยพี่ชอนตอบตกลงฉันแบบงงไปเลย หลังจากนั้นอุ่นเริ่มได้เห็น Poem แล้วก็พี่ชอนทำงานที่สนุกมากขึ้นงานแฟนตาซีงานดิสนีย์งานจากจินตนาการ จนวันหนึ่งอุ่นได้เห็นรันเวย์หลังๆของพี่ชอนที่มันมีความหลากหลายสูงมากๆเลยทุกคนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละ นี่คือ core value ที่ Home to My Heart ก็มีเช่นเดียวกัน นั่นคือเหตุผลที่ในงาน meeting ชุดทุกชุดที่เราใช้เป็นของ Poem ทั้งหมดเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราได้ร่วมงานกันแบบทั้งทีมเลยจริงๆ เอาทีมมาชนทีมสำหรับอุ่นถ้ามองย้อนกลับไปการทำงานกับใครสักคนในโลกแฟชั่นที่ดังขนาดเนี้ยเราแอบกังวล แต่พอไปทำงานเรารู้สึกอุ่นใจอ่ะการใช้คำว่าอุ่นใจสำหรับอุ่นอ่ะมันดีกว่าคำว่าสนุกอีกนะคือมันสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องเราสามารถปรึกษาได้ปรับแก้กันได้ไอเดียการสนุกสนานไม่มีใครจัดใครมันดีมากแล้วอุ่นกับพี่แพ็คก็ได้มีโอกาสเป็นแฟชั่นโชว์ชุดแต่งงานให้พี่ชอน แล้วตัวอุ่นเองก็ใช้ Poem ในการใช้ชีวิตมาเรื่อยๆเลย ช่วงต้นปีเลยรู้สึกว่าอยากร่วมงานกับ Poem อีกจังเลย แต่อยากทำให้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆไปเลย จริงๆ moment แรกที่ทีมอุ่นเคยเจอพี่ชอนเนี่ยคือตอนที่น้องๆเข้าไปลองชุดทำคอนเทนต์นะคะ แล้วปรากฏว่าน้องๆในทีมอุ่นที่ยังอยู่จนถึงตอนเนี้ยคือทุกคนยังประทับใจตั้งแต่วันนั้นเลย คือแววตาที่พี่ชอนเขาเห็นผู้คนใครก็ตามอะใส่ชุด Poem ออกมาแล้วดูสวยดู glam แววตาเขาเป็นประกายเลยทุกคน มันไม่สำคัญเลยว่าคุณจะเป็นดาราหรือว่าเป็นใครนี่ร่วมงานกันมาเป็นปีแล้ว ก็ยิ่งรู้สึกว่า theory นั้นจริงมากๆ เพราะว่าทีม Poem ทั้งหมดอะนี่คือเราทำผ้ากันใหม่ทำทุกอย่างใหม่ย้อมสีอะไรใหม่หมดใช่ป่ะคะ เราได้เห็นความละเอียดอ่อนในการคิดถึงลูกค้าของ Poem พอมันมา match กับ energy brand เราอะแน่นอนว่ามันต้องใส่สบาย มันต้องใส่ง่าย มันจะไม่ใช่ชิ้นใหญ่ มันจะเป็นชิ้นที่ธรรมดามากๆ แต่มันซ่อนไปด้วยความตั้งใจบางอย่างที่ทุกคนน่าจะสัมผัสได้เวลาสวมใส่นะคะจะยังไม่ spoil ชิ้นงานใดๆนะคะ แต่อุ่นมีหนึ่ง spoil ที่สำคัญมากๆมาให้ทุกคนค่ะ นี่คือโลโก้ที่จะใช้ร่วมกันในโปรเจกต์นี้ค่ะ เป็นการ merge โลโก้ครั้งแรกของทั้งสองแบรนด์นะคะ เราไม่เคยเอาโลโก้ไปรวมกับแบรนด์ไหนกันมาเลย อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าจะมีชิ้นไหนออกมาบ้างนะคะ ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ที่ทำงานกับ Poem พี่ชอนไม่เคยเปลี่ยนอุ่นไป
ประทับใจมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับโปรเจกต์นี้ไปกับพวกเรานะคะ